ก็ทำงานอยู่นานหลายปี อันนั้นก็เป็นตั้งแต่พนักงานจนเป็นผู้จัดการ
ค่ะ
แล้วก็ขยับไปเปลี่ยนงานหลายงานก็ออกไปทำงานเรื่อยๆเงินเดือนก็หลักหมื่นถึงหลักแสน ถึงหลักแสนนี่คือเป็น consult ด้วย consult ทางด้านการตลาด
อู้
ใช่
อาจารย์เงินเยอะนะ
ได้เงินได้เงินเยอะ
ตอนนั้นใช้ชีวิตแบบไหน
ก็อู้ฟู่เลยรวย มีเงินเราก็บอกว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว แต่ความประสบความสำเร็จตรงนั้นมันไม่ได้ตอบสนองต่อความสุขของเรา เพราะเรารู้สึกว่ามันยิ่งมีเงินเรายิ่งเป็นหนี้ ยังมันแปลกเมื่อก่อนเราเคยบอกว่า ถ้าเรามีเงินสัก30,000 40,000เราจะใช้ชีวิตพอนะคงจะสุขสบายในยุคที่เรามีเงินเดือน10,000
ค่ะ
แต่พอเรามาถึง3-4 หมื่นถ้าเรามีสัก7-8 หมื่นคงจะดีเนาะปรากฏไปถึง7-8 หมื่นก็ยังไม่ได้อีกถ้าเรามีสักแสนนี่มันคงจะพอในการใช้ชีวิตปรากฏถึงแสนปั๊บก็ยังไม่พออีกเพราะภาษีสังคมในความอยากได้อยากมีอยากเป็นของเรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอเรามีเงินเยอะก็อยากได้มากขึ้น เช่น ตอนแรกมีเงินหมื่นซื้อบ้านไม่พอเวลามีเงิน50,000 60,000เริ่มอยากได้บ้านภาระหนี้สินมาละก้อนหนึ่งอยากได้บ้านเสร็จรถต้องมีเวลาขยับไปอีกก็ต้องบ้านต้องสวยต้องหรูเป็นบ้านแบบปกติทั่วไปจะปูเสือไม่ได้บ้านเราต้องแบบมีที่นอนตัดสันตัดพิเศษต้องมี chandelier ต้องมีโซฟามันเลยกลายเป็นภาระอีลุงตุงนางเป็นหนี้เป็นสินอะไรพวกนี้ตามกันมาเป็นบามาหมดบัตรเครดิตตามมาหมดมาเป็นพวนทีนี้เราก็เริ่มรู้สึกแบบโอ้โหภาระมันแบบหนักหนาเราก็เริ่มทุกข์มากจากภาระหนี้สินที่เราก่อไว้ด้วยตัวเราเอง